สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะ หน้ากล้องหวยฮานอยนะคะ ก็คือมาลงให้ได้ชมนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ เวียดนามนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะหน้าก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทุกสายงานอาชีพนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่หนึ่งนะคะหวยรัฐบาลไทยก็ออกนะคะหวยรัฐบาลไทยนะคะนาคลงไม่ครบชุดนะคะเพื่อนพี่เนาะเพราะว่าชุด ชุดสามตัวนะคะนาคไม่ได้ลงนะคะนาคทำเสร็จแล้วแต่นาคไม่ได้ลงนะคะเพราะว่ามัน มันทำตัวตัด ไม่ทันนะคะมันทำตัวตัดไม่ทันนะคะนาคก็เลยไม่ได้ลงนะคะนาคก็ลงตามที่นาคลงในช่องนะคะก็คือมีจับชนสองตัวล่างจับชนสองตัวบนสิบหน่วยนะคะก็เอาประมาณนั้นนะคะพื้นที่เนาะสามตัวเนี่ยนาคบอกเลยนะคะ ถ้าไม่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าไม่ จับตัวเลขออกมาแบบแม่นๆนะคะน้อยนะคะที่จะจับสามตัวแบบตรงๆได้อันนี้นาคพูดเลยนะคะเพื่อนพี่ อ่าส่วน โต๊ดนะคะโต๊ดส่วนโต๊ดของหวยรัฐบาลไทยนะคะส่วนโต๊ดของหวยรัฐบาลไทยนะคะเพื่อนๆพี่ๆที่ อ่าเช่าบูชานะคะ อ่าชุดโต๊ดนะคะ ชุดโต๊ดของนาคไปนะคะเพื่อนๆพี่ก็ไปดูที่หลักเลขได้เลยนะคะไปดูที่หลักเลขนะคะของนาคก็จะมีหลักเลขอย่างนาคเอาขึ้นนะคะก็คือแปดกับเก้านะคะเพื่อนพี่ก็ดูที่หลักแปดแล้วก็หลักเก้าได้เลยนะคะ นะคะอันนี้ส่วนมากของนาคคือมันจะเป็นเลขหลักลักษณะอย่างนี้นะคะเนี่ยเพื่อนๆพี่ดูได้เลย อันนี้นาคเอาขึ้นนะคะแปดกับเก้านะคะแล้วก็เอาชุดสามตัวโต๊ดนะคะคือมาจับกับเลขนี้ได้เลยนะคะโต๊ดอย่างเดียวนะคะเพื่อนพี่อย่างนี้ก็ได้เงินแล้ว ก็ได้คะแนนค่ะได้คะแนนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ ทำไม่ทันนะคะงวดนี้นะคะ ก็เป็นบางสูตรหลายๆหลายๆสูตรนะคะที่น่าทำไม่ทันแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็เพื่อนๆพี่ก็ดู อ่าคู่คู่สิบหน่วยนะคะคู่สิบหน่วยบนคู่สิบหน่วยล่างไปแล้วกันนะคะเนาะขอให้มันมาคือค่ะเพื่อนๆพี่ๆ <laughs> ทุกอย่างมันว่ากันไปตามสูตรนะคะทุกอย่างว่ากันไปตามสูตรนะคะขอให้มานะคะเพื่อนพี่ แต่สูตรถ้าสูตรมันเดินดีนะคะน่าก็เชื่อเหลือเกินนะคะว่าตัวเลขมันก็ต้องมา แต่ถ้าสูตรมันหลุดนะคะ อันนี้ก็คือมันก็จะหลุดตั้งแต่ต้นขั้วเพราะว่าสูตรของนาคคือมันเป็นอย่างนั้นนะคะแต่งวดนี้นาคก็อาจจะลงแบบใหม่ให้เพื่อนๆพี่ได้ดูนะคะเหมือนที่นาคทำลงนะคะก็คือ อ่าสิบ หลักหน่วย สิบ สิบบนหน่วยบนนะคะแล้วก็สิบล่างหน่วยล่างนะคะแล้วก็จับมันชนกันแล้วก็จับตัวเลขแล้วก็ตัดออกมาแค่นั้นนะคะเพื่อนพี่ไม่มีอะไรยากนะคะถ้าเป็นชุดหวยที่นาคอ่าทำนะคะเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราก็ยืนที่สูตรนะคะเพื่อนพี่เรายืนที่สูตรนะคะ ก็ไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขมันจะออกมาแบบไหนนะคะเราก็ยืนที่สูตรเอานะคะ นาคก็มีหน้าที่คิดคำนวณนะคะแล้วก็หาตัวเลขนะคะเอามาลงให้ได้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะคะ แล้วก็ตัวเลขที่นาค ไปทำลงไปไปไปทำมานะคะก็นาคก็ไม่ได้เอาลงนะคะเพื่อนพี่เนาะ เพราะว่า ไม่ได้ไม่ได้เอาลงในช่องนะคะ งวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วก็เข้านะคะห้าเจ็ดนะคะเนาะ แต่งวดนี้นาคก็ไปทำมาแล้วนะคะแต่นาคไม่ได้เอาลงนะคะ อันนี้นะคะฮานอยนะคะฮานอย ฮานอยอ่าอันนี้นะคะพิเศษเมื่อวาน ออกเจ็ดศูนย์หกเลขล่างหนึ่งเก้านะคะอันนี้นะคะห้ามันมาลักษณะอย่างนี้แต่มันไม่มานะคะเพื่อนพี่เนาะมันดีดนะคะ มันดีดขึ้นไปเป็น อ่าเมื่อวานนาคดูมันน่าจะเป็นนอยปกติอะเนาะมันดีดขึ้นไปมันเป็นห้าบนห้าล่างแล้วก็น่าจะเป็นอะไรอะใช่แต่วันเนี้ย วันนี้นาคลงสองนอยนะคะนอยพิเศษแล้วก็ วี พี นอยปกตินาคลืมเอาเล่มออกมานะคะเนาะก็เลย อ่าคิดไม่ได้คำนวณไม่ได้นะคะเพราะว่าของนาคมันจะมีเล่มนั้นนะคะอันนี้ออกมาสองเล่มเนี่ยค่ะ วันนี้นะคะก็ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่ ตัวเลขตรงนี้นะคะมันจะเข้าแค่เป็นบางงวดนะคะเพื่อนพี่มันจะเข้าแค่เป็นบางงวดนะคะส่วนมากของนาคคือมันจะเป็นเลขหลักนะคะ อ่า เพื่อนพี่แคปได้เลยนะ แล้วก็อันนี้อ่าไม่เป็นไรดูก่อนอันนี้นะคะก็จะเป็นนอย วี พี วี พี เมื่อวานมันก็เข้าลักษณะอย่างนี้นะคะเจ็ดหกสามเลขล่างเก้าหนึ่งนะคะเนี่ยมันจะมาลักษณะอย่างนี้แต่อันนี้คือตัวเดียวมันไม่มานะคะเพื่อนพี่ที่นาคบอกไว้นะคะ มันก็จะมาตัวเขาเรียกว่าตัวสำรองนะคะเนี่ยก็จะประมาณนี้ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะวันนี้นะคะ ปกติไม่ได้ลงนะคะวันนี้ใช่เพราะว่านาคลืมเอาเล่มออกมานะคะ เนี่ยค่ะวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่เนาะของนาคจะเป็นเลขหลักนะคะส่วนตัวขั้วก็มาแค่เป็นบางครั้งนะคะ อันนี้ก็ทำตามสูตรนะคะเพื่อนพี่ วันนี้นะคะนาคก็ วันนี้มีออกหลายหลายอย่างนะคะออมสินใช่ไหมน่าจะใช่อ่ะ แล้วก็ ฮานอยแล้วก็ ของรัฐบาลไทยนะคะ วันนี้มีออกหลายหวยนะคะเพื่อนพี่เนาะถ้ายังไงก็ให้เพื่อนพี่โชคดีนะคะ นาคก็จัดไปแล้วนะคะตัวเลขที่ไปทำมานะคะเนาะแต่นาคไม่ได้เอาลงในช่องนะคะเพื่อนพี่เนาะ เนี่ยค่ะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะกดติดตามนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเนาะนาคก็ ทำลงเหมือนเดิมนะคะเพื่อนพี่เนาะ ตัวเลขจะออกมาแบบไหนทุกอย่างคือยืนที่สูตรนะคะ ยืนที่สูตรความฝันก็คือความฝันนะคะตัวเลขที่ไปทำก็คือตัวเลขที่ไปทำนะคะสูตรมันก็คือสูตรนะคะเราก็ยืนกันไปลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็ เท่าไหร่อ่ะสี่โมงครึ่งเหรอคะ สามโมงครึ่งหรือสี่โมงนะคะหวยรัฐบาลไทยก็ออกแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะเพื่อนพี่เนาะว่าสูตรมันจะเดินต่อไหมถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็ ให้เพื่อนๆพี่ๆรวยๆนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ